ธนูกลับเข้าสู่ channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงในเรื่องของความรัก ประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับชาวราศีธนูหรือว่าคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูก็สามารถยึดเป็นแนวทางในเรื่องราวความรักของคุณได้นะคะ ถ้าฟังแล้วมันตรงกับชีวิตของคุณนะคะ โอเค ชาวราศีธนูค่ะสำหรับคลิปนี้อ้อเปิดหน้าไพ่ไว้ให้แล้ว แล้วก็ เสียงค่อนข้างจะเบานิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าทำคลิปตอนกลางคืนจะเป็นการรบกวนคนอื่นนะคะ ก็เลยอ่ะกระซิบคุยกันดีกว่านะคะนะ อขอเริ่มต้นอ่านไพ่ให้เลยนะคะ ชาวราศีธนู ตัวตนของคุณได้ไพ่สองถ้วยเข้ามา ไพ่สองถ้วยมันบอกว่าเป็นการบ่งบอกว่าในช่วง นี้นะคะ เดือนสิงหาคมเนี่ย เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณสมหวังกับความรัก คุณมีความสุขเหลือเกิน หรือว่าคุณกำลังได้เจอกับ คนที่คนคิดว่าเคมีตรงกันแล้ว แมทกับเราแล้วนะคะ อันนี้ แล้วตัวตนของคุณเนี่ยบอกได้อีกหลายอย่างว่าคุณเป็นคนที่รักใครและรักจริง รักและให้จริงๆนะคะสำหรับชาวราศีธนู พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคนคนนั้น พร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน พร้อมที่จะเป็นคนคนเดียวกัน นี่คือสถานการณ์อ่านี่คือตัวตนของชาวราศีธนูนะคะ ทีนี้มันใบที่สองเข้ามาได้ สองถ้วยเอ่อหนึ่งถ้วยนะคะ Ace of Cups เข้ามา สภาวะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เหมือนคุณได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ นะอันนี้เป็นการอ่านแบบคร่าวๆก่อนนะคะอ้อยังไม่ได้แยกให้ว่าคนโสดคนคนที่มีแฟนนะ อันเนี้ยมันเหมือนมีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น แต่ทีนี้สถานการณ์ของความความรักของชาวชาวราศีธนูค่ะ มันพลิกล็อกมากๆนะคะ มันเป็นเรื่องที่มันเคยคลุมเครือ มันไม่เกิดเกิดความไม่ชัดเจน แต่ทีเนี้ยมันมีจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่าง เป็นการตัดสินแล้วว่าใครจะอยู่หรือว่าใครจะไปนะคะ อ้อขออ่านไพ่ในเรื่องความรัก ของคนที่มีคู่สำหรับชาวราศีธนูเลยนะคะนะคนที่มีคู่คนแต่งงาน คนที่ เป็นแฟนกันอยู่กินกัน อ้อจะนับรวมอยู่ใน session นี้นะคะ ชาวราศีธนูค่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ สถานการณ์ความรักของคุณที่ผ่านมามีการ ออยู่ด้วยกันและนะคะ มีการมองการไกลถึงอนาคตร่วมกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่ แต่ทีนี้การมองอนาคตเนี่ยมันมีแต่ในเรื่องของ business เข้ามาเกี่ยวข้อง ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งชาวราศีธนูจะต้องเข้าไป support คู่รักนะคะ หรือว่าเข้าไปเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจนั้นๆ ความสัมพันธ์ ความรัก คนที่เข้ามาหาคุณเขาเริ่มต้นกับคุณมิตรด้วยมิตรภาพที่มันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ แต่ชาวราศีธนูเนี่ยค่ะ เป็นยังไงคะ คุณเนี่ย กับเริ่มต้นความรักก็คือความรักจริงๆสินะให้อย่างให้อย่างสุดซึ้งให้อย่างหมดหัวใจมีเท่าไหร่คือทุ่มให้หมดพร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่พร้อมพร้อมที่จะเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะจะเป็นแขนเป็นขา support เขาในทุกๆเรื่องสำหรับคนที่ มีคู่นะคะแต่ทีนี้สถานะความสัมพันธ์มันช่าง เรียกว่ามันมันพลิกมากนะคะมันเปลี่ยนไปเยอะนะ ตำแหน่งใบที่สี่นะ ตรงนี้ได้ Page of Swords เด็กถือดาบเด็กถือดาบมันหมายถึงว่า ความอ่าความสัมพันธ์ที่ไม่ได้อยู่ด้วยความรักมันมักจะอยู่ไม่นานเพราะว่าอยู่แล้วมันเกิดความอึดอัดความไม่สบายตัวไม่สบายใจนะคะเหมือนมีการแยกจากกันนะคะแยกจากกันไปแล้วทำให้ชาวราศีธนูเนี่ย เกิดความไม่มั่นใจแล้วค่ะ เริ่มถามตัวเองเริ่มถามใจตัวเองว่าไอ้สิ่งที่อยู่จริงๆเราเป็นการคิดเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่าคิดไปเองไปหรือเปล่าว่าเขารักเราว่าเขามีใจให้เราซึ่ง เหมือนเรากำลังตีความตีความหมายความรักของตัวเองไปแบบนั้นเพราะว่าชาวราศีธนูเป็นคนที่รักใครแล้วก็จะรัก รักจริงๆอะค่ะให้ไปหมดใจก็เลยคิดว่าคนที่เข้ามาก็จะต้องเป็นเหมือนเราก็จะต้องซื่อสัตย์ก็จะต้องจริงใจนะคะพร้อมจะ support เหมือนกันนะคะ ชาวราศีธนูเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆนะคะมองมองโลกในแง่ดีแล้วก็ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะพร้อมจะ support ได้ทุกๆเรื่อง แต่ความสัมพันธ์ที่เข้ามาบอกแล้วมันไม่ได้มีความรักนะคะไม่มีในเรื่องของความรักที่ดูดดื่นความรักที่มันมันน่าอิจฉาเลยมันมีแต่ชาวราศีธนูที่สร้างความรักขึ้นมาคนเดียวแต่คนคนนั้นของคุณเป็นยังไงคะเขาสร้างแต่งานสร้างแต่ business นะคะแล้ว ก็เท่าที่อ้อดูจากไพ่ให้มีการแยกจากกันมีการแยกห่างกันออกมาอยู่กันอยู่ไปต่อกันไม่ได้แล้วทีนี้ แต่เขายังยังติดต่อชาวราศีธนูยังไปไปมามายังพยายามสานสัมพันธ์เพื่อที่จะดึงความสัมพันธ์ให้มัน ไปต่อได้เพราะว่าคุณสามารถต่อยอดในเรื่องของหน้าที่การงานของคู่รักก็ได้นะคะ แล้ว ความคิดของชาวราศีธนูมันเป็นยังไงตัวตนเนี่ย คุณเหมือนภายนอกเหมือนคุณรู้สึกแบบใครก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความรักคนเป็นคุณเป็นคนที่น่ารัก ไม่น่าจะอกหักไม่น่าจะผิดหวังแต่ลึกๆในใจของคุณคุณรู้สึกว่ามันช่างโดดเดี่ยวเหลือเกินนะคะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ห้าเหรียญ Five of Pentacles นะภายใต้เลขห้ามีน้ำตาเลขห้ามันช่างเป็นเลขที่มันมันไม่สวยเลยมันเลขมันมีปัญหานะคะทีนี้ เหมือนคุณกำลังวิ่งไล่ล่าความรักนะคะ ชาวราศีธนูค่ะ ไล่ล่าความรักดูสิ ท่ามกลางกองหิมะเนี่ย มันตกลงมาขนาดนี้ค่ะ ขาเป๋อีก คิดว่าตัวเองจะไปรอดไหม ยังมันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่หนัก แต่เสื้อผ้าก็ไม่ได้แบบว่า ดูดีอะไรอะค่ะ หนาวก็หนาว แต่เป็นไงคะ คุณพยายามจะเดินตามหลังคนนี้ให้ทันนะ แต่เขาหันมามองไหม เขาไม่ได้หันมามองเลย นี่คือเป็นการตีความหมายไพ่ให้ว่าเหมือนคุณกำลังไล่ล่าเขาอยู่ คุณกำลังตามตื้อความรักข้างเดียวนะคะ รักเขาฝ่ายเดียว สิ่งที่เขาทำให้การแสดงออกโอเค อาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนเขามีใจ เพราะว่าเขาเข้ามา support ทุกๆอย่าง แต่ความเป็นจริงแล้วคุณคิดไปเองนะคะนะ ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะ ตำแหน่งที่สามอะค่ะ สิ่งที่คุณคาดหวัง ได้แปด ดาบ Ace of Swords บอกได้เลยว่ามันจะมีการผิดหวังเกิดขึ้น ผิดหวังในที่นี้ก็คือบอกแล้วว่า ชาวราศีธนู คุณรักใครคุณรักจริง คุณคิดว่าเขาจะตอบแทนเขาจะรักคุณจริงๆเหมือนกัน แต่ ความจริงมันถูกเปิดเผยนะคะ นะ มีอัศวินถือดาบเข้ามา นะ การค้นหาความจริง การได้รับรู้ความจริง มัน มันถูกเปิดออกมาแล้วว่า ไอ้ที่เข้ามาเนี่ย ไอ้ที่เหมือนดูเหมือนจะจริงจังเนี่ย คือจริงจังในเรื่องงานนะ จริงจังในเรื่องผลประโยชน์นะ คุณกำลังถูกมัดมือชกให้ทำธุรกิจกับเขา ให้ร่วมผลประโยชน์กับเขาก็ได้นะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูมัน มันเป็นอะไรที่เหนื่อย อ่า แล้วตำแหน่งที่หกเกิดขึ้นได้ห้าถ้วยอีกแล้ว น่าสงสารชาวราศีธนูมากเลยนะคะ ในเดือนสิงหาคม สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คือมันจะเกิดการผิดหวัง แล้วก็เป็นการแยกทางกันไปเลยนะคะ คุณไม่สามารถที่จะอยู่ในสภาวะที่มันอึดอัด นะคะ คนที่ก้าวออกมาเป็นใคร เป็นตัวคุณนี่แหละค่ะ ออกมาเอง ไม่ใช่เขา เพราะว่าเขายังคีปความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ เขายังเก็บเอาไว้อยู่ เพราะว่าเขาต้องการให้คุณไปเป็นใบเบิกทาง เป็น เป็นทุกอย่างให้เขา เพื่อที่จะให้เขาก้าวหน้ามั่นคงขึ้น แต่ธนูขาอย่าเพิ่งชะล่าใจอะไรไปหลายอย่างนะ เนื่องจากว่า ความรักของคุณ หรือว่าคู่ของชาวราศีธนู หรือว่าชาวราศีธนูเองก็ได้นะคะ ที่มีการจับปลาสองมือนะ คบกับคนสองคนในเวลาเดียวกัน พอ คบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันเนี่ย ไม่คุณไม่คือไม่สามารถปล่อยใครสักคนได้ ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีธนูหรือมือที่สามที่เข้ามา แล้วความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ แต่เท่าที่อ้อดูจากหน้าไพ่ให้มันเป็นลักษณะเหมือนเขามีคู่ของเขา แต่ชาวราศีธนูมาทีหลัง นะคะ คุณมาทีหลังแล้วทีเนี้ย คุณก็คาดหวังเหมือนแล้วคุณรู้อยู่เต็มอกด้วยแหละว่าเขามีคู่ คุณคิดว่าการที่คุณเข้ามา support เขามาช่วยเหลือเขา คุณจะได้ความรักกลับมา ไม่ค่ะ ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ แปดดาบเกิดขึ้น บอกแล้วน่าสงสารชาวราศีธนูสุดท้าย มันคือสภาวะที่จำยอมจะต้องทำให้คุณต้องเลือกที่จะเดินออกมานะคะ ถึงจะผิดหวังถึงจะเจ็บ แต่ก็ต้องออกมา เพราะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ที่ของชาวราศีธนู มันไม่ใช่ความรักของที่แท้จริงของคุณนะคะ คุณไม่ได้เป็นเจ้าของของเขาจริงๆ แล้วความรักมันจะเป็นยังไงต่อสำหรับคนที่มีคู่นะคะ นะ ยังวนเวียนกันอยู่ ตำแหน่งที่เจ็ด ได้อัศวินถือ ดาบบอกอะไรได้บ้างนะคะ ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้คุณใจร้อนนะคะ ใจร้อนอยากรู้ความจริง อยากได้อยากได้ความจริงมากๆไหมคะ ไม่ชอบเลยกับการที่จะต้องมาถูกถูกแบบว่า เปรียบเทียบในเรื่องของความรัก ยัง ยังเขายังจับปลาสองมือเอาไว้ คุณไม่ชอบเป็นรองใคร ถ้า คือมันจะต้องมีมีใครสักคนหนึ่งหนึ่งคนที่ออกไปแล้วชาวราศีธนูอ่ะก็เป็นลักษณะที่ โอเค อาจจะรู้ว่าผิด มีการคบซ้อนแต่อยากไม่ต้องการให้ใครมาเอาชนะนะคะ เป็นคนดื้อรั้นแต่ตัวคุณเนี่ยค่ะ อยากเอาชนะคนอื่น แล้วคุณพยายามมากกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงจะมีการแยกกันแต่คุณพยายาม ที่จะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม พยายามที่จะให้ปองดองความสัมพันธ์กันเหมือนเดิม แล้วให้เขากลับมาหันมามองคุณในฐานะว่าเป็นคนรัก ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเครียดนะคะ มันอยู่ในสภาวะที่มันจำยอมจริงๆอ่ะ เอ่อค่อนข้างจะหนักมาก ขอให้คุณตั้งสติให้ดีนะคะ ชาวราศีธนูเป็นห่วงมากเพราะว่า ห้าเหรียญมันขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีใครช่วยคุณได้ ถ้าคุณไม่รักตัวเอง ถ้าคุณไม่ฟื้นจากความว้าเหว่ คุณมีใครอีกหลายคนยังมีเพื่อนนะคะ การ การที่คุณไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ไม่ใช่เป็นการตัดสินทุกอย่างว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีศักยภาพ เป็นคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ความรักเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตนะคะ คุณต้องมีเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว นะคะ คุณมีอะไรอีกหลายๆโปรเจกต์ในชีวิตที่ต้องทำ สำหรับชาวราศีธนูอะค่ะ สภาวะจำยอมแบบนี้มันมันทำให้คุณรู้สึกกดดันเครียดนะคะเนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนมีมีในเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้ใหญ่ในที่นี้เหมือนจะเป็น เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ คือคนที่มี power มากๆ คนที่มี power ต่อคู่ของชาวราศีธนู สภาวะความรักมี มีคู่แข่งขึ้นมานะ คู่แข่งกับคุณ แล้ว เหมือน ความรักเนี่ยมันอยู่สภาวะจำยอมที่จะต้องเลิกกัน เนื่องจากว่าคนหรือว่าอันนี้อ้ออ่านให้อีกเกณฑ์หนึ่งนะคะ ว่าสภาวะความรักของคุณ มีเกณฑ์ที่จะต้องจำยอมจะต้องเลิกกัน คุณจำเป็นจะต้องเดินออกมาจาก จากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่า มันเกี่ยวพันในเรื่องของอ่า business ในเรื่องของธุรกิจนะคะ เหมือนมีการถูกจับแต่งงาน เหมือนคู่ของคุณถูกจับแต่งงานกับอีกคนคนนึงก็ได้ ถูกจับคู่ให้ไปแต่งงานกับ ให้ให้ไปคบกับ คนที่เขามีผลประโยชน์ในเรื่องของธุรกิจก็ได้ นี่เป็นสถานการณ์ที่ปวดใจมากๆ คุณพยายามพิสูจน์ คุณพยายาม ที่จะเอาชนะ ใจแล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่าคุณมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นทั้งคู่รักที่จะเป็นทั้ง partner ชีวิต แต่กลายเป็นว่าถูกมองข้ามถูกเพิกเฉย นี่คือความน้อยเนื้อต่ำใจของคุณนะคะสำหรับคนที่มีคู่ เดี๋ยวอ้อดูไพ่สรุปให้ชาวราศีธนูสำหรับคนมีคู่นะคะ ความรักของคุณจะไปทิศทางไหนต่ออีก เพราะว่ามันจบด้วย เจมโพนะคะว่า มันจืดชืดเย็นชา ไม่โรแมนติก ไม่มีอะไรทั้งนั้น อยู่กันไปงั้นๆนะคะ อ่า The Devil ขึ้นมานะคะ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ แล้วก็ Knight of Wands โอเค ชาวราศีธนูค่ะ The Devil ขึ้นมาชัดเจนเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ มีในเรื่องของผลประโยชน์ ความโลภเข้ามาเกี่ยวข้อง สภาวะจำยอม จำใจที่จะต้อง โอเคออกมานะคะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญบอกอะไรได้บ้าง ความรักมันเป็นอะไรที่มันเปราะบาง มันพร้อมจะหลุด มันพร้อมที่จะไปนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเดินออกมา ทุกอย่างคือจบ ไม่ใช่ตัวเขาเดินออกมาจากชีวิตของชาวราศีธนูนะ นะคะ เป็นการตัดสินใจ จากชาวราศีธนูเอง เพราะว่ารู้ว่ายังไงก็ เรื่องงาน เรื่องการค้านะคะ ทุกๆอย่างเป็นแผนงานหมดเลย เกี่ยวพัน ไม่มีในเรื่องของความรัก มีแต่ชาวราศีธนูนั่นแหละ ที่มอบความรักให้เขาฝ่ายเดียวนะคะ อันนี้เอาเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าคุณอึดอัด คุณสามารถเลือกชีวิตของคุณได้นะคะ อึดอัดก็ออกมา ไม่เป็นไรนะคะ มันเริ่มต้นใหม่ได้ ดีกว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้ว ความรักของเรามันถูกเมินอะเหมือนเราเป็นคนไม่มีค่าในสายตาคนอื่น มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้ทำให้คุณรู้สึก ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเฟลไปเลย ถ้าการที่คุณออกมาแล้ว คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณมีอิสระ ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น นั่นก็ไม่ผิดค่ะ ในการตัดสินใจในครั้งนี้ อันนี้อ้อเป็นกำลังใจให้นะคะ อาจจะเบานิดนึงนะคะ ถ้าฟังอยู่ก็ ใส่หูฟังก็ได้นะ เสียบหูฟังแล้วก็เปิด เอา ปรับวอลลุ่มให้มันดังๆนิดนึงนะ นะคะ เนื่องจากว่ากลางคืนแล้ว เอ่อ อ้อขออ่านไพ่ในเรื่องของความรักของคนที่ คุยคุยกันอยู่ ยังไม่มีสถานะล่ะ อ่า ยังไม่รู้ว่าโอเคเป็นคนพิเศษอยู่ในระดับไหน ความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ พบกันจากการทำงานนะคะ เจอกันจากกันเรื่องงานเป็นการช่วยเหลือปองดองกันเกื้อกูลกัน ซึ่งคนคนนั้นเข้ามาหาชาวราศีธนูในช่วงที่ชาวราศีธนูไม่มีใคร ในช่วงที่ชาวราศีธนู คุณเหนื่อยมากกับเรื่องงานคุณสู้อยู่คนเดียววิ่งสู้ฟัดเลยนะคะ ธนูค่ะ พอเจอเขาเข้ามา support หน่อยเป็นไงคะ อ่อนละทวยแล้วจ้านะคะ ความรักมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นทันทีค่ะ คุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา คุณพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาทุกๆอย่าง นะคะ แต่มันไม่ชัดเจนนะคะธนูค่ะ เพราะคนที่เขาคนที่เขาเข้ามาคุยกับคุณ เขามี คู่รัก เขามีเจ้าของอยู่แล้ว ความสัมพันธ์อ้อก็ยังอ่านไพ่คล้ายๆความรักของคนที่มีคู่ว่าเขาเข้ามาในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของการเงิน ในการในเรื่องของ พยายามที่จะสร้าง connection อะไรสักอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นมา ที่มันมีความเกี่ยวข้องมีความเกี่ยวพันกับเนื้องานของคุณ กับตัวคุณกับความสามารถของคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพมากๆ เขาถึงเข้ามาหา ถ้าคุณไม่มีศักยภาพเขาไม่มาแน่นอนนะคะ เพราะคนนี้เป็นคนที่มีหัวคิดก้าวไกล มีหัวคิดแบบ นักธุรกิจมากๆ เขามองการไกลทุกๆอย่าง เขาวางแผนไว้หมดแล้วก่อนที่เขาจะเข้ามาหา เข้ามาแบบ อ่า สร้างความสัมพันธ์กับชาวราศีธนูนะคะ สิ่งที่เขาต้องการเป็นอะไรนะคะ The Emperor เข้ามามันหมายถึงว่าคนที่มีหน้าที่การงานสูงๆ ตำแหน่งสูงๆ ความมั่นคงทางทางธุรกิจ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการแล้วชาวราศีธนูสามารถสร้างให้เขาได้ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ มีเกณฑ์ที่จะต้องจบ จบในนี้ในที่นี้คือไม่ได้คุยกันต่อ ไม่ได้ไม่ได้คบกันแน่นอนนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ปวดใจสำหรับคุณฝ่ายเดียว แต่สำหรับคนคนนั้นเป็นไงคะ เขาไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น เพราะเขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขาไม่จำเป็นต้องจะต้องมาเสียใจ เขาสามารถไปหาคนอื่นที่จะมาเป็นแขนเป็นขาในเรื่องของหน้าที่การงานให้เขาต่อได้ แต่สำหรับชาวราศีธนูมันเป็นสภาวะที่ปวดใจเหลือเกิน คุณรู้สึกกดดัน จริงๆคุณรู้สึกลึกๆอยู่ในใจนะว่าคนคนนี้เข้ามา มันมีในเรื่องของหน้าที่การงาน มันมีเป็นในเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวพัน นี่คือเซนส์ที่คุณจับได้ตั้งแต่ แวบแรก แต่คุณพยายามบอกตัวเองตลอดเวลาว่านี่มันคือความรักที่จริงใจ นะคะ เข้าข้างตัวเองนิดนึงนะคะ เป็นสิ่งที่คุณคิดไปเอง จินตนาการไปเองนะคะ เข้าข้างตัวเองเพื่อที่จะทำให้ตัวเองได้รู้สึกดีกับคนที่เข้ามามากขึ้น แต่ อย่างว่านะคะ ที่อ้ออ่านไพ่ให้เมื่อกี้คือ คุณให้เขาแต่เขาไม่ได้ให้คุณมากเท่าที่ควร คุณก็เลยไม่ได้อินกับความสัมพันธ์ว่านี่คือความรัก นี่คือนี่คือการเข้ามาคุยเชิงชู้สาว มีเกณฑ์ที่คุณเลือกจะออกเดินเดินออกมานะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ผิดหวังค่ะ ผิดหวังเพราะยังไงเขาก็ไม่ชัดเจน ยังไงเขาก็เลือกคนของเขา ชาวชาวราศีธนูรู้ทั้งรู้ว่าเขามีคู่ แต่พยายามจะชนะใจเขาเพื่อที่จะได้คบนะคะ พยายามจะคุยไปเรื่อยๆ คุยและเฝ้ามองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แต่สุดท้ายมันก็คือไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ไม่ต้องไปฝืน นะคะ ส่วนความรักของคนที่โสด ชาวราศีธนูเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีธนูค่ะ คนโสดตอนนี้อยากมีความรัก อยากเริ่มต้นความรักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอะ ความ ความจริงใจมิตรภาพที่อยากจะแชร์ให้คนอื่นแหละ ดูสิไพ่ต่างคนต่างถือถ้วยก็อยากจะแชร์แล้วอะ ทำไมอะ เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะเจอ เพราะว่า สถานการณ์ความรักของชาวราศีธนูมันมันมีแต่คนที่เข้ามา แล้วก็จากออกไปอยู่กันไม่ได้เพราะบอกแล้วว่าคบแต่ผลประโยชน์ผลประโยชน์เงินเงินเงิน business business จะพูดแต่อยู่แบบนี้คำก็เงินสองคำก็ business มีแต่แผนงานมัดมือชกเราเข้าไปนะคะอึดอาจจะแย่อยู่แล้ว แล้วความสัมพันธ์ของคนโสด ความรักของคนโสด ตัวคุณรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวมาก คุณโดดเดี่ยวเหลือเกินเหมือนคุณอยู่ตัวคนคนเดียว คุณก็เลยอยากให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาเข้าใจมาเข้าใจตัวตนของคุณ มาให้ความรักอะคุณต้องการความรัก คุณไม่ได้ต้องการเงินมากขนาดนั้น คุณไม่ได้ต้องการความมั่งมีความแบบ คุณจะต้องไปเกาะใครสักคนไม่ ชาวราศีธนูพึ่งพาตัวเองได้นะคะ แต่คุณต้องการจริงๆคือความรัก อยากให้ใครสักคนเอามาให้ แต่สิ่งที่คุณคาดหวังมันเป็นยังไงคะ มันยังเป็นสิ่งที่ยังยังมองไม่เห็นทิศทางเลย ยังเอาผ้าปิดตาไว้อยู่เลยนะคะ ชาวราศีธนูค่ะ แปดดาบบอกอะไรได้กับความสัมพันธ์ มันเป็นสิ่งที่บีบคั้นหัวใจของคุณเหลือเกินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไหม ยังค่ะ ยังไม่มีคนเข้ามา เพราะว่า คุณยังเคลียร์อะไรเดิมๆไม่ได้ นะคะ กับอดีตที่ผ่านมา คุณยังนึกถึงย้อนวันวาน ความเจ็บปวด ความหดหู่ คุณยังเคลียร์ไม่ได้เลยค่ะ แล้วจักรวาลจะเอา เขาจะส่งใครมาให้คุณคะ นะ อืม ในเรื่องของความสัมพันธ์ มีอีกเกณฑ์หนึ่งคืออาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยนะคะ ในแวดวงเดิมๆ คนรักเก่า เขากลับเข้ามา กลับเข้ามาทีนี้สถานการณ์ความรักดีขึ้นหรือเปล่า ยังไม่ได้ดีขึ้น ดีขึ้นถึงขั้น คุณจะสมหวังแต่มันเป็นช่วงที่ คือห้าถ้วยขึ้นมาค่ะ เอ่อ จะต้องเรียกว่า มันยังไม่ถึงจุดที่สมหวังนะคะ ยัง ยังไม่ใช่ ความรักของคุณยัง ยัง ยังเป็นเรื่องที่ มันจะต้องรอไปอีกนะคะ นะ ยังไม่สมหวัง เพราะคนที่เข้ามา ยังไม่มีคนเข้ามาด้วยซ้ำนะคะ สำหรับความรักของชาวราศีธนู คุณกลายเป็นคนเย็นชากับความรักไปแล้ว เหนื่อยเหลือเกินนะคะ หลายๆคนอาจจะหย่ามาแล้วด้วย เย็นชากับความรักไปเลย เหนื่อย ไม่ไหวแล้ว เอ่อ เหมือน แล้วก็ อ้างว้างอ่ะ เหมือนขาดคู่คิด ขาด ขาดกำลังใจ ทำอะไรลุยอยู่คนคนเดียวนะคะ ไปไหนมาไหนคนเดียว ทำอะไรอยู่คนเดียว มันไปต่อให้คุณเจออุปสรรคแค่ไหน ใหญ่แค่ไหน มันไม่มีใครยื่นมือเข้ามาหาคุณ คุณต้อง คุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูคนโสดยังไม่มีคนเข้ามานะคะ ถ้าเป็นเกณฑ์ที่คนเข้ามา มันก็จะเป็นคนคุ้นเคย แต่ไม่ได้คบค่ะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ เหมือนแวะเข้ามาเซฮาย The Death นะจบแล้วนะคะ Knight of Swords แล้วก็สุดท้ายค่ะ The Star The Star หมายถึงว่าการอยู่คนเดียวแบบปลดปล่อยออกมาให้มีความสุขนะคะ Death อดีตที่มันเจ็บปวดลืมเถอะค่ะชาวราศีธนูคุณจะยึดติดไว้ทำไม ถ้าคุณยึดติดถ้าคุณคิดถึงอดีตแล้วทำให้คุณรวยขึ้นคุณคิดไปเถอะค่ะแต่อ้อรู้สึกว่ามันไม่มีใครรวยขึ้นจากการคิดถึงอดีตย้อนไปวันๆมันไม่มีทำให้คนนั้นแบบมีความสุขสุดสุดๆมันเป็นการหลอกตัวเองไปวันๆนะคะคุณยึดติดมากๆคุณคุณไม่เงยหน้าเลยธนูขา ก้มหน้าก้มตาเงยสิเงยนะเงยหน้าขึ้นมาที่รักนะคะมี The Death เข้ามาอีกความตายเนี่ยมองย้อนกลับไปทำไมคะพอแล้ว ตายจากความรู้สึกนั้น ให้ตัวเองเกิดใหม่เถอะนะได้เจอคนใหม่ๆนะคะเขาบอกว่าให้คุณสู้นะคะมีอัศวินถือดาบเข้ามา ตั้งสองใบเนี่ยเป็นการย้ำค่ะสตรองแค่ไหนไปค่ะไปข้างหน้าลุยข้างหน้า อ่า ลุยในที่นี้คือคุณคงคอนเซปต์ความรักจริงความจริงใจของคุณเอาไว้นี่แหละดีแล้วนะคะแต่ว่าเอาเอาไว้ใช้ให้ถูกสถานการณ์เอาไว้ใช้ให้ถูกกับคนที่เขามีค่ามากพอที่ คุณควรจะลุยเข้าไปสร้างความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็ The Star เข้ามาใบสุดท้ายบอกอะไรได้อีกในเรื่องของความรักการที่แต่งงานช้าการที่มีแฟน เหมือนเหมือน มีคนเข้ามาแต่คุณต้องเลือกเยอะมากๆนะคะเพราะคุณกำลังปลดปล่อยเขาบอกว่าปลดปล่อยเถอะ ปลดปล่อยอะไรเดิมๆปลดปล่อยสิ่งที่มันตายแล้วสิ่งที่มันจบไปแล้วนะคะพอแล้วตื่นเถอะนะคะ มามาเป็น The Star กันค่ะมาเป็นดวงดาวที่มีแสงสว่างอยู่ในตัวเองทำให้ตัวเองมีค่าทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่คนเดียวแบบสงบสงบถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งขอให้เลือกให้ดีๆดูให้ดีๆเท่านั้นแหละนะคะนั่นคือมันจะเป็นวันของคุณจริงๆชาวราศีธนูค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะนะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกๆวันเหมือนละ เหมือนเหมือนกันเหมือนที่อ้อเป็นกำลังใจให้ชาวราศีอื่น คือ เป็นห่วงมากกับความรู้สึกนะคะกับการทำนายครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการทำนายที่ผ่านๆแล้วก็จบไปบอกแล้วว่าเราเป็นเหมือนเพื่อนกันกับการทำนายอ่านไพ่นะคะคุณอย่ายึดติดคุณอย่าคิดว่าคุณว้าเหว่อ้างว้างไม่มีใครโดดเดี่ยวเดียวดาย คุณลองหา activity อะไรทำก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกสนุกตื่นเต้น เริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นกิจการใหม่หรือว่า ทำงานอดิเรกก็ได้นะคะ ไม่ให้ตัวเองรู้สึกว่าฟุ้งซ่านตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่าคุณไม่เท่าเท่าเทียมใคร ไม่ที่เขาที่เขาไม่เลือกคุณมันมีหลายเหตุหลายปัจจัยไม่ใช่ว่าคุณไม่ใช่คนไม่ดีไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนเลวไม่ใช่ว่าคุณแบบไม่ perfect พออ้อเชื่อว่าทุกคน มีดีแต่มีมีมีอะไรที่มันแตกต่างกันไปเท่านั้นเองนะคะขอให้คุณภูมิใจ กับความเป็นตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนน่ารักมากชาวราศีธนูรักใครรักจริงขอให้คุณ keep อ่า feeling แบบนี้เอาไว้ ให้นานๆให้นานที่สุดแล้วเก็บเอาไว้ใช้กับคนที่คู่ควรจะได้ความรู้สึกดีๆจากคุณนะคะเดี๋ยวก็มานะคะนะใจเย็นๆนะคะช่วงนี้ กลับไปรักตัวเองนะคะ นะลืมยิ้มให้ตัวเองก็ต้องยิ้มให้ตัวเองบ้างนะคะดูแลตัวเองให้มากๆนะคะนะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูนะคะทุกๆอย่างจะ กลับมาสตรองแบบนี้เป็นพระราชานะคะ จะได้ไม่เหนื่อยมากนะคือคือเมื่อก่อนอาจจะเหนื่อยแต่ว่าพอเป็นพระราชาแล้วคุณผ่านคุณมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักคุณผ่านอะไรมาเยอะแยะทำให้คุณเข้าใจความเป็นจริงมากขึ้นนะคะขอให้เคร่งขรึมขอให้คือ ใช้ความคิดคือถ้ามีความรักมีอะไรผิดปกติในเรื่องของความรัก ใช้สติมากๆนะคะใช้เซนส์ของตัวเองใช้สัญชาตญาณของตัวเองเข้ามาตัดสินนะคะนะอันนี้เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้นะคะทาง Line ส่งเมสเสจเข้ามาให้และก็ของขวัญที่ลูกค้าหลายๆท่านส่งมาให้นะคะขอให้ น้ำใจที่คุณส่งมาให้อะค่ะกลับไปหาคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูอ้อก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะจะ มีค่าครูนะคะคุณสามารถ add Line มาถาม รายละเอียดได้เดี๋ยวอ้อจะทิ้ง ไอ ดี Line ไว้ด้านล่างนะคะไปแล้วนะคะธนูขาเจอกันอีกทีในเดือนกันยายนนะคะ